สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกเออ เทพนิมิตพยากรณ์นะ ติดต่อดูดวงได้กับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า มาแล้วผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตรามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ มาเหมือนเดิมครับ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน ก็มาทำรายการอยู่ทุกวัน นะ ท่านอาจารย์โอเราเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสอง คุณนัทค่ะ
นะ <laughs> มาครับ
ยิ้มอะไร
พิมพ์
ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร
อาจารย์โอใส่ใจไปที่หน้างานของเราให้เสร็จก่อน
อะไร
มา
ไม่มีอะไรเลย
กดแชร์สิแชร์ยัง
อืม
อืม ไม่แชร์ก็ไม่มีคนเข้ามา กดแชร์ให้ด้วยครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะมาดูแลรายการเหมือนเดิม นะ ท่านอาจารย์โอ
เรียกอะไรทั้งหนานะ
อ่ะ ผู้เป็นประธานไง นะเออ มาครับ
อยู่วันๆไม่เห็นเรียกเลยเข้ารายการนี่เรียกจังเลย
กดแชร์แล้ว
ไม่มาทีวะ
มาแล้วท่านอาจารย์เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มาเหรอ ไม่ขึ้นเหรอ ดูดิท็อปมันไม่ยอมขึ้นอ่ะ
ก็ดูอ่านเอาในเครื่องเราสิจะไปอ่านทำไมเรา
ก็นั่นน่ะไม่ขึ้นน่ะแล้วจะกดปักหมุดได้ยังไง
ก็ไม่ต้องปักหมุดเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเอง
ทำยังไงมันไม่ขึ้นอ่ะ เอาไงอ่ะ
ไม่ต้องเอาไงก็อ่านไปดิเอาใครจะถามก็ถามกดแชร์ด้วยละกันนะ
ไม่ยอมมา เออทำไงดีเนี่ยโอ้ก็คิดอยู่แล้วอยู่แล้วว่ามันต้องมาเป็นอย่างนี้แน่เลย
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะเออนะ
ไม่งั้นเขาก็พิมพ์เนี่ย ยังไม่มีใครหรอก
กดแชร์
ยังไม่มีใครถามถูกต้องนะคะ เพราะว่าผู้ชายไม่ขึ้นกัน อ๋อ มีคนชื่อต้าด้วย คนชื่อต้าแท้ พิมพ์อ่ะพิมพ์
อ่ะเดี๋ยวเอาตอบไปเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอก่อนสิ เอ้าไปไหนแล้วอะ
เอาเฉพาะผู้กดแชร์นะถ้ามีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อถ้าพวกไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก็ไม่ตอบนะ เพราะถือว่าผิดกติกามารยาทรุนแรง นะ โหดเหี้ยมทารุณ นะเออ
ตัวอักษรมันเหมาะกับมือเขามากอะ
มันเล็กมากเลยถึงไม่อยากจะไอ้นี่มากไม่มีผู้แชร์ก็ขอไม่อ่านโอ้โหคนถามเยอะเลยเนี่ยสามสี่คนแล้วเหรอ ไวนะเนี่ยเอามา แชร์แล้วนะนาดา ผู้ชายที่เขาทักเรา
ต้าก่อนนะ
ตาเอาว่าไป
ไปแล้วนะคราวนี้ถ้าไม่ขึ้นอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
มันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไอ้นี่เอง
อ่านี่ไงของโอ้อันเนี้ย
อืม
อยู่ข้างล่าง อ่างั้นเอาใหม่ แชร์แล้วค่ะนัดค่ะเพื่อนร่วมงานคิดยังไงกับเรามั่งคะอาจารย์ช่วงนี้ เพื่อนมันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
เขาไม่อยากยุ่งกับเราอ่ะอืม
จริงๆนะคะถามหลายคนนะมันก็ต้องดูทุกคนเลยนะเพราะว่ามาดูรวมๆไม่ได้หรอกเพราะว่าคนเรามันคิดละคิดคิดกับเราแตกต่างกันนะคะ เดทก็อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งอะในนั้นนะไม่อยากยุ่งกับเราแชร์แล้วค่ะต้าพรุ่งนี้จะไปเจอพี่กรณ์ เขาจะชอบเราไหมคะ
เขาพิจารณาก่อนครับนะคนนี้เป็นคนช่างละเอียดรอบคอบช่างเลือก นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิมเออ
เขาดูดูอยู่อะ แก้มแก้มแก้มไม่ไอ้นี่นะ
อืมไม่ไม่ก็ข้ามไปดิไม่ต้องสนใจ
แชร์แล้วนะดาผู้ชายที่เขาทักให้เราหาสาวให้เขา บอกติดต่อให้เพื่อนเขาจริงไหมคะ
ก็เหมือนเด็กๆอ่ะก็ใช่อ่ะพูดจริงดิ อืม
ปุ๊กค่ะคืนนี้รอเงินหลักหมื่นอยู่จะได้ไหมคะ
น่าจะได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ อืม
ได้นะคะ แต่ว่าได้เท่าไหร่อะนะอืม
อืม อืม
แชร์แล้วค่ะน้ำฟ้าตาไข่วัดเจดีย์ยังอยู่ไหมคะ
ไม่ดูครับ
ท่านอยากบอกอะไรไหมคะ
ไม่ดูครับ
ไม่ดูค่ะไหม
ไม่ดูครับ
คำถามแบบนี้ไม่ดูนะคะ
อืม
แชร์แล้วมะปรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาอีกแล้ว เอาทำไมมาแนวนี้กันหมดเลย
ข้ามไปเลยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้ามไปเลย ไม่ต้องสนใจ
คุณแก้มไม่ได้แชร์นะคะ
ข้ามไปเลย
คุณปาริชาก็ไม่ได้แชร์นะคะ
ข้ามไปเลย
ขอบคุณค่ะอาจารย์ดวงเอพริลคุณนัทนะคะแชร์แล้วแคทลงทุนขายของออนไลน์กับเพื่อนจะรุ่งไหมคะ
อ่า ไปได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ
รุ่งมากเดี๋ยวสั่นเลย
ใครถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมขอผ่านเลยทั้งหมดนะ ไม่ตอบ
เพราะว่า
ขี้เกียจดูมันใช้พลังจิตมันกิน
ต้องมีค่าครู
มันกินกำลังจิต มันอ่อนลง มันอ่อนแรงลงโดย โดย โดยไม่มีประโยชน์
แล้วแล้วเดี๋ยวเอาต้องต้องจัดอีกตั้งสองรายการ ถ้าเกิดมาหมดพลังตอนนี้ก็
ไม่มีประโยชน์
ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรกันแล้วอ่ะ
ไม่ดูครับนะ
ไม่ดูนะคะ เรื่อง เอ่อให้สื่อจิตแบบนี้คือแบบว่ามันต้องมีค่าครู
ไรประโยชน์
เพราะว่าอาจารย์ท็อปจะต้องใช้สมาธิตาที่สามดูด้วยด้วย
นะ คือไม่มีผู้แชร์ก็อย่าถามเลยครับ ไม่มีประโยชน์ครับ ข้ามไปเลย มา
แชร์แล้วค่ะทิฟฟี่ค่ะ ความรักจะมีโอกาส return กับคนเก่าไหมคะ
ไม่อะครับ มันยังอยู่เฉยๆครับผม คนเก่าอาจจะมีคนอื่นอยู่ครับนะ อืม ไพ่มันขึ้นผู้หญิงชัดๆเลย
ถ้าแชร์แล้วไม่ขึ้นคำว่าผู้แชร์อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ตั้งสาธารณะ
อืม
หรือถ้าเกิดแชร์เข้ากลุ่มแล้วเขายังไม่อนุมัตินะคะ
อืม
มีสองอย่าง
มันก็มีแค่นั้นแหละครับนะ แชร์จริงกับแชร์แม้หรือแม้จะแชร์นะ คือถามทีเดียวก็เหลือแล้ว
คือคือบางคนนะเขาตั้งไว้อัตโนมัติเลยว่าเธอก็ถ้าเกิดว่าเขาจะแชร์หน้าเฟซเขาอะมันจะต้องเป็นเฉพาะเพื่อนไง แล้วพอเขาแชร์ของเราปุ๊บมันก็กลายเป็นเฉพาะเพื่อนไปเลย
อืม นะ มาครับ
ถ้าไม่ตั้งสาธารณะนะคะ
อืม อ้าว หกนาที เจ็ดนาทีละมา เหลืออีกสามนาทีเศษ
ไม่มีอ่ะ
ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่ง ห้า อืม นะแล้วผมนะ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปนะเมตตรามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับ มาไม่มีผู้แชร์
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ใครที่บอกว่าช่วงนี้หาเงินลำบากนะ ไปสวดพระคาถาเงินล้านครับ แล้วจะดีเองนะ
พ่อแม่แฟนให้เลิกกันต่อไปความรักจะเป็นยังไง
ไม่ดูครับนะ เพราะว่าคำถามแบบนี้เป็นคำถามจริงๆอ่ะผมบอกให้เลย คำถามนี้ไม่พอ อันนี้ก็ถามซ้ำมาหลายหลายทีละ เรื่องความรักที่อยู่อยู่จะคบได้ไหมจะไปได้ไหมกาแฟเอ้ย แกถามอาจารย์เขาให้คนละหนึ่งข้อไม่ใช่เจ็ดชั่วโคตรเนอะ
คนละหนึ่งข้อค่ะ
ถ้าเธออยากดูมากๆ เธอมาติดต่อเสียค่าครูข้างหลังรัดคิวเข้ามากับอาจารย์ มาถามได้ใน inbox แล้วกันนะ ถ้าอยากดูเยอะๆอ่ะนะ มา มา
ถามไม่อั้น
นะเอาแบบพลัง
ถามค่ามีค่าครูนะคะ
พลังจิตพิเศษชั้นสูงนะบอกเขาถามไม่อั้นพลังจิตพิเศษชั้นสูงหนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้นะเออนะ บอกมาบอกข้างหลังนะขอพร้อมโอนก่อนดูครับนะถ้าทุกกรณีอ่ะนอกเวลาผมเก็บค่าครูหมดนะ <coughs> นะเพราะผมดูเป็นอาชีพนะไม่ใช่ไม่ใช่คำไม่ใช่หนึ่งคุณดูคุณอ่านบ้างปะปักหมุดอ่ะให้คนละหนึ่งคำถามนะไม่ใช่เจ็ดชั่วโคตรนะอ่า
ถามคนละหนึ่งข้อ ถามคนละหนึ่งข้อค่ะ
ใครที่บอกหาเงินไม่ค่อยได้ช่วงนี้ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยนะ
คู่กับสวดคาถาเงินล้านนะคะ
อืม
พระหลวงเอ่อ อะไรนะเหรียญเศรษฐีเหรอ
อืม
มา เนี่ยเหรียญเศรษฐีบูชาคู่กับคาถาเงินล้านนะคะ
เดี๋ยวต่อไปเงินทองจะหายากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมจะบอกได้แค่นี้
หมดจากวัดไปแล้วนะรุ่นนี้นะ
อืม
อืม
ก็ได้รับความนิยมมากนะเป็นบารมีอิติปรมิตาติงสามหาโพธิญาณนะครับนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สัพพัญญู อ่าอิติปรมิตาติงสาอิตินะเป็นพลังบารมีของพระพุทธเจ้าโดยตรงนะครับ
แชร์แล้วฟ้าใสขายของออนไลน์กับเอ้า
ถามไปแล้วนี่ขายของออนไลน์กับเพื่อนน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคนละคนกันแคท
เอาคนละคนกันไปงั้นไปครับ
อ่ะ
อืม
ค่าครูเท่าไหร่แชร์แล้วฟ้าใสขายของออนไลน์กับเพื่อนจะรุ่งไหมคะ
ไปใน inbox ครับ ยังไม่รุ่งครับ
คนนี้ไม่รุ่งนะ
สามวันนี้นะมาดูแค่สามวัน
เออ
ถ้าอยากรู้อยากดูข้างหลังมาข้างหลังครับนะ
ติดต่อส่วนตัวได้ค่ะ
บอกนะพลังจิตพิเศษชั้นสูงหนึ่งชั่วโมง อืมนะ <laughs> กดแชร์แล้วนะ เอาละบัดนี้ก็ได้แก่เวลาสมควรแล้วนะ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ